สวัสดีค่ะ เพื่อนๆนะคะ วันนี้มากินต้มไก่เหนียวกันนะคะ ติ่มต้มไก่เหนียวเนาะนี่นะคะ ร้อนๆเลยนะคะ เดือดเลยนะคะ เคี่ยวไว้นะคะ นี่เลยนะคะ ไก่เหนียวนะคะ นี่นะ อร่อยอร่อยนะคะ เคี่ยวไก่เหนียวนะคะ เคี่ยวไก่เหนียว ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ Wanida in Norway นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย